สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาเขียนรหัสผ่านกัน ซึ่งรหัสผ่านเนี่ยเราขอเขียนให้เสร็จก่อนนะ รหัสผ่านก็จะเป็น no arg arg นี่ arg นะ here sorry กดอันนี้นะ และทุกคน enter ไปเลย ก็จะเข้าในแมปของ Secret นั่นเอง ก็จะเป็นตรงนี้นะ หยิบอันนี้มาเลย ได้เพชรมาแล้วทุกคน ป้ายรับสองนะทุกคน และห้องลับต่อไปนะ ก็คือหลังจากที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ทุกคนมากำแพงสีฟ้านี้นะ แล้วทุกคนเนี่ยลอดตรงนี้เข้ามาเลยนะคะ ทุกคนจะมาเจอกับออบบี้นะคะ กระโดด กระโดด และกระโดดนะคะ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปสั้นนะ พยายามนะ The easy way คือ easy มากๆ หมายถึงคือ hard มากๆ ตรงด่านลาวาตรงนั้นนะ คือต้องพยายามนะทุกคน คือมันตายตรงเนี้ยมันยากมาก ทุกคน อย่าโกงนะ ไม่งั้นมันจะตกแบบโดนลาวาเอาล่ะทำไมสำหรับคนอื่นมันง่ายจัง สำหรับเรามันยากจัง โอ้โห โอ้โห เรากระโดดแบบนี้ไม่เป็นด้วยดิ เอ้ย เอ๊ะ เห็นป่ะ เราไม่เป็นด้วยอะงั้นเอาขอด่านนี้แล้วกัน อึดอ้ายทุกคนตกโอเค now โอ้ย The order where is hard นะทุกคน The is secret คือ secret มากนะทุกคน คือซ่อนแบบลับๆมาก อุ้ย มันโกงได้ว่ะ เผื่อใครที่โกงไม่เป็นอะระวังจะตายเอานะ เมื่อกี้เราแค่ลองเฉยๆ และเพื่อนก็ทำให้เราดูด้วย ว่า มันโกงได้นะ เห็นไหม ไม่ค่อยถนัด obby เลย 3 นาทีผ่านได้แค่ตาเดียว คือตัวเพชรนะ อึดอึด อิด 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 เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ถึง marker นี่มันคืออะไรอะ อาจจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ marker มั้ง เห็นป้าตรงนั้นคือความตายอะทุกคน เอ้ย ต้อง พายายาม ลองทำแค่แบบนี้ดู เอ้ย เอ้ย ไม่ได้ ได้ตรงไหนวะเนี่ย ขอด่านนี้ก่อนละกัน เพราะด่านนี้มันยาก ด่านนี้ก็ยากนะ อย่าว่าแต่ด่านนั้น คือมันยากตรงด่านเมื่อกี้ เอ้ย เอ้ย ตรงนั้นอะมันยากตรงนั้นอะ ฮึด ฮึด ใครข้ามได้แล้วบ้าง โอ้โห ยากสุดๆ เอาอ่ะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำอะไรผิดอ่ะ โอ้ย อึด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  เอ้ย ว้าย ต่อไปคือด่าน hard อีกแล้ว โอ้โห ยอมเลย ด่านนี้ง่ายกว่า มันจะให้กี่ตาวะเนี่ย เดี๋ยวขอผ่านให้ได้ก่อน คนไม่เก่ง obby ไม่ถูกใจสิ่งนี้ คนไม่เก่ง obby ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ซึ่งเราก็ไม่ถูกใจ obby นะ เพราะ obby บางอันมันยากไง มันทำให้เราแบบหัวร้อนอะ อ้าว เห็นป้า โคตรยากอะไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ จริงๆ แล้วคนชื่อว่าอะไรแล้วนะ เอา ตก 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 นี่มันคืออะไรวะ ขนาดไม่มีปากกาอยู่นะเนี่ย เฮ้ย หรือว่าเราจะได้เพชรมาแทน สัตว์เลี้ยงไง It โอเค เอิดอาจจะได้สัตว์เลี้ยงในนั้นและสัตว์เลี้ยงในนั้นอาจจะใบ้การหานกได้นะ การหา potion คือมันเดินไปหา ไอยา อันนี้คือในฝันนะ แต่ชีวิตจริงไม่น่าเป็น โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะ ไม่ได้แพ้เลยนะ อันนี้ก็ ยากเหมือนกันว่ะ โอ้โห เฮ้ย ผ่านมาถึงด่านนี้แล้วทุกคนแป๊บ มา เอา ด่านยากแล้วดิ ด่านยากแล้ว โอเค I get your time. I bring you high on my side. I cannot, baby. โอเค ได้ละ ขึ้นมาบนนี้แล้ว โอ้โห ยากนะเนี่ย ชอบปิ๊บปิ๊บปิ๊ชอบปิ๊บปิ๊บปิ๊อินเทร คือ you him and noob you him
ตาย กลับไปอีกที่หนึ่ง นอนอ้วกสี น้ำตาล
he you
ไม่ นมปกติลูกกินไม่ได้แล้วกินนมบูด
chomik เรา
ไม่ใช่ไก่นี่หรอนี่อะไรได้
Thanks man. เราไม่รู้ว่า เดี๋ยว นี่ไง ตรงนี้นะ ใครตาดีเห็น ใครตาไม่ดีไม่เห็น
รู้สึกว่ามัน
ด่านยาก แล้วไม่มีใครก็ผ่านได้นะ โอ้ โห ยากมาก
กำไรกี่บาท
คือมันต้องเอาปี้ไปใช่ไหมเนี่ย
ยากำไรเยอะ แล้วอันนี้ขาย1 บาทกำไรกี่บาท
I bring you
เราขาย1 บาท
อ่า
กี่บาทอะขาย1,000คิดดูเลยดูราคากี่บาท1 บาท ได้1 บาท
โอ้โห วัดเกือบตกอ่ะ อุ้ยเจอหนูเจอหนู เจอหนู ดูคนเหลือ13แล้ว หาหนูหาหนูหาหนู ช่วยกันหาช่วยกันหา หาหนูหาหนู ช่วยกันหาช่วยกันหา จะมีใครเจอไหมวะ มีไหม เยี่ยมเลยไม่มี มีวอ เดี๋ยวมันทำอะไรวะ ทำอะไรกันวะเนี่ย อ้าวแล้วไงอ่ะ ออบบี้ยาก ถ้าไม่ได้ก็ตกไป อ้าย อ้าย อ้า อ้าว ตกแล้วล่ะเนี่ย อุ้ย นี่ไงวะ
แต่ผมมึงเป็นไงบ้าง
หา
ไม่
โอ้
บ้า
คือเจอยากมากนะหนูเนี่ย
เหมือนภาพคุกกี้ไปหมดแล้ว ผูกได้ไหม
ไม่นะฉันไป
ผูกได้
ที่ไหนวะเนี่ยผิดที่ทุกทีเลย
บอกให้ผูกได้ผูกไม่ได้ มันไอ้นี่ด้านหลังได้
อู้ ยากสุด
แล้วเขาจะยกน้ำหนักไม่ได้ โอเคปะ
มีหนูไหม
อะไรอ่ะ
ไม่มีเอา
ก็อีกชอบใส่เลยนะ เนี่ยไม่ถ่ายเนี่ย
งั้นก็ ถ้าเจอเมื่อไหร่จะถ่ายตอนนี้ อันต่อไปหาไงอะ โอเค โอเค โอ้ โอ้โห ยากมาก ตึ๊ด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  คือเล่นไงวะ คือเล่นหาหนูใช่ไหมนี่ อุ้ย เจอหนูอีกอัน คือมันต้องเล่นหาหนูใช่ไหม จะมีหนูไหมเนาะตรงนี้ มีแต่ช่องว่างอะไรเนี่ย โอ้ ช่องว่างที่ไม่มีอะไรเลย อุ้ย บันไดอะไรอ่ะ เดี๋ยวบันได อ้าย โอ้โห ยากแน่ อุ้ย โอ้ ได้ละ ต่อไปไงต่อ โอ้ ขึ้นเพื่อ the strongest tape strong tape คือ ต่อไป เอ้า เพื่ออะไรอ่ะ โอเค เจอแล้วหนึ่ง แต่มันยากแน่ บอกถูกด้วย มันยากเปล่า ก็คือ โอ้ โอเค โอ้โห ยากมาก คือเล่นยากสุดๆเลย แบบนี้ คือ ยาก สุดๆ คือห้ามเหยียบบนสบู่แล้วเดินอะ marker ไม่มี sorry โอ้โห คือ marker ในนี้เนี่ย คือไม่มีเลยใช่ไหม โอเค เหลือ10แล้ว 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 โอ้ บนนู้น
มึงบัตรประชาชนมึงกับบัตรนักศึกษามึงเขาไปบอกคือแบบมึงว่าศัลยกรรมค่ะ
มันไปไงวะเนี่ย ยากแน่เลยขึ้นมาบนนี้ แล้วมันมีที่ teleport ไปไหม โอ้โห มีไหม เห็นมีแต่ที่ให้กระโดดอะ โอ้โห ไม่ดูเลยเหรอ โอเค บนนี้นะ เอ้า แล้วมันต้องขึ้นมาบนนี้ก่อน แล้วก็ โอเค ขอลองข้ามมา เห็นป่ะ มันข้ามได้ ตรงนี้ อุ้ย เกือบไม่ได้ ทีนี้ก็ ไป ถึงตาอายแล้วแหละ โกโกวา ยากแน่ๆ ด่านแบบเนี้ย แบบเนี้ย เราว่าเก็บไว้ก่อนดีไหม เพราะมันยากมาก เห็นไหม ตกโคตรง่ายอ่ะ คือมันต้องหาหนูนะ ไม่ใช่ว่าแบบเล่นๆ นะ Secret ที่ยากที่สุด ก็อันนี้แหละ น่าจะ Secret Secret หรือ so hard วะ Secret หรือ so hard โอ้ ตก
แล้วคนที่มาน่ะมันรู้จักไหม คนที่มารู้จักไหม ทำอะไรอาหารล่ะ
เอ้ย นี่ กลับไปหา marker อื่นๆ ไหม ถ้ากลับไปตาเราก็หายอะดิ เหมือนหาเรื่องอะ โอ้ อะไร อะไร โอ้
มันมีถามว่าเรื่อง ชื่อเรื่อง ทำไมมา
ไม่น่าเจอครบนะ แต่ถ้าเจอครบก็คงดี อ่ะ อุ้ย เอา ปาด แปะ เอาละครับ ที่เราก็ในนี้ก็มีแค่นี้นะ ใครอยากเจอเนี่ย อยู่ต้นคลิปเลยนะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย